ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้มาพบกันครงเรื่องราวของมโหสถวันก่อนนี้ได้มาจบลงตอนที่พระราชาสอบถามตามคติของอาจารย์ทั้งสี่นี่จอวิสยาจะหาว่ากับมโหสถเป็นขบถให้ได้ <c oughs> ในเรื่องก็มาหยุดลงที่มโหสถจะพยายามสืบความลับว่าอาจารย์เท่าสี่คิดยังไงกับตนยอมลงทุนไปนั่งอยู่ใต้ถังข้าวที่บรรดาอาจารย์นสีชอบปรึกษากันเพราะมันเป็นความลับแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่ไม่น่าสงสัยไม่ใช่เป็นห้องประชมุม เป็นที่โล่งๆไกลจากประชาชนเดินไปเดินมาใครก็นั่งตาอ,อากาศคุยกันเล่นเมื่อเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นแล้วก็สั่งคนที่ติดตามมาถ้าอาจารย์ทั้งสี่มาคุยกันแล้วก็เลิกคุยกันแล้วก็จงฮากันมาช่วยยกทางข้าวออกให้ด้วยเมื่อสั่งเสร็จ คนที่ติดตามมาก็เดินเตรไปเที่ยวเล่นห่างๆทำทีเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดที่นั่นหอวสดก็นั่งอยู่ในทางข้าวด้วยาการสงบบรรดาอาจารย์ทั้งสี่เมือ่อหโหสถกลับไปแล้วอาจารย์เสนกจะได้กราบทูลพระเจ้าวิทหรหารว่าขอเดชะพระองค์ทรงเชื่อข้าพระบาทแล้วหรือย่าง บัดนี้ความเป็นไปได้ปรากฏจะจริงตามที่พ่อพระพุทธเจ้ากล่าวทูลไว้แล้วพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับดังนั้นก็ไม่ได้ทรงพิจรารณาโดยท่วนทีทรงเชื่อคำยุยงของบัณฑิตท,ทั้งสี่นี่เห็นไหมความจริงมโหสถเขาสั่งไว้แล้วว่านิสสมะกระนังเสยโย เวลาที่จะทําอะไรถ้าเป็นพระราชาต้องพินิษพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทําแต่ถ้าว่าไอ้ปากคนในลูกหลานที่รักมันเสี่ยมมันสอนมันย,ยุบ่อยๆดีไม่ดีแล้วก็หลงไหลไฝ่าฝันไปตามความคิดความเหงนของมันได้เหมือนกันเชนั้นไปเจ้าวิเทหยาราชเมื่อถูกเจ้าบัณฑิตทั้งสีมันลวงไว้ก่อนแล้วตกลุบพลงัง ก็เลยคิดไม่ออกคิดว่าแหมว่าโหสถมันติตที่ต้องเป็นขบดแน่เมื่อท่านเชื่อคำยุยงของอาจารยน์นาซีว่าโมโหสถคิดทรยศเป็นแน่ยังนี้แต่ถามก็อาจารย์เสียนกว่าอาจารย์เสียนกเวลานี้เราจะทำยังไงดีล่ะโมโหสถนี่มันไม่ใช่เล่นนะ มันสมองมันไม่เชลเล่นดีไม่ดีเราพังกันหมดนะถ้าหากว่าคืนปล่อยไปมันจะไม่เป็นเรื่องแต่ว่าการที่จะจับผิดมโหสดมันก็ยากเราเป็นพระราชาอยู่อยู่ม้มีเหตุไม่มีผลจะสั่งลงโทษคนถึงประหารชีวิตติคุติตรางนี่มันก็ลำบากเราจะคุรจะทำยังไงดี ตอนนี้ท่านเสนกได้ทีเี่กราบทูลว่าขอเดชะฆ่าเส้นเลยดีกว่าไม่ให้เขารู้ตัวก่อนสั่งฆ่าเืยเก็บเงียบการฆ่าฆ่าโดยการเก็บเงียบไม่ได้สั่งประหารชีวิตแต่ส่งคนเข้าปประะชิดได้ท่าฆ่าเลย พระเจ้าวิเทราชจ,จินสดว่าดิทีนทรงตัดว่าถ้าอาจารย์เสนกเราเห็นท่านคนเดียวเท่านั้นแหละที่มีความบังดีต่อเราตลอดมานี่เป็นพระราชาหูเบานีน่ยไมดความมันต้องคิดเสียก่อนก็ไอ้คนสี่คนนี่มันทรายชนยังถ้าไปตกหลุมขี้ถูกก็โกนหัว เราอน่นทาตัวใส่ถุงก็มาให้พระราชาย,ยังไม่ไม่สลดใจไม่คิดถึงแต่เรื่องนี้มันก็เป็นกฎข้องกรรมเป็นของธรรมดามันอดจะเผลอไม่ได้ถ้าเป็นคนจินต่าว่าเราเห็นท่านคนเดียวที่มีความหวังดีกับเราตลอดเวลาคนอื่นเรามองไม่เห็นเราขอมอบภาระธุระน,นี้ให้แก่ท่าน ท Franc ่านจงไปจัดการชักชวนสหายของท่านคอยอยู่ท <speaking> ี <pu amente> ่ประตูในประตูเมื่อมโหสถมาแต่เช้าจงตัดทิ่สาเสียด้วยประแสงขันอันนีแน่มอบพระขันญาสิทธิ์ไปเลยแต่แล้วก็ส่งประแสงขันญาสิทธิ์ให้แก่เสให้อาจารย์เสนก เสนนกกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการตามพระราชประสงค์ทบประการพรเจารณาแห่งกราบทูลแล้วก็ชวนอาจารย์ทั้งสามกราบถวายบังคมลาออกไปตอนนี้มาขนาดนั้นเป็นเวลากลางคืนพอถึงถังข้าวเวลากลางคืนเนะ่เขาก็ไปปรึกษาหารเรือกันที่ถังข้าวใบใหญ่ที่เคยนั่งกันมาทุกคราว แล้วก็พากันขึ้นไปนั่งบนถังข้าวต่างก็ดีใจที่ได้กังจัดวโหสดให้พ้นไปเสียทีนี่ห,นหมายลูกหลานที่รักไอ้คนดีๆในคนเลวมันคิดฆ่านะในคนเลวเนยม,นม,นมันจะมีกําลังมากมันจะมีพวกมากเราจะเห็นได้ว่าคนเลวๆเ,เนี่ยเยอ่เยอจะ,ะเย่อกันอยู่เสมอ เมื่อสมัยเขาตัวเองก็ทําประเทศชาติแหลกลานแต่ถ้าว่าพอคนอื่นเขาทาดีเขา,เาจริงเอาจริงเขาดังอิฉาดิสียานินทาแบบนั้นนินทาแบบนี้พูดกันไม่จบแต่ไม่ได้มองดูตัวไอ้ตัวเวลาทํามันดีหรือเปล่าเข้าไปก็ตั้งหน้ากอบโกยทรัพย์สินเงินทองของชาติคือเรียกว่าปล้นคนทั้งประเทศแต่ด้ว่าเออ ไอ้โทษของตัวเนี่ยมองไม่เห็นนะคนพวกนี้เป็นคนเลวคิดว่าเวลานี้เขาบอกจะจัดการกับมโหสถให้สบายๆให้มันพ้นไปทีไล่มันไปเดี๋ยวไม่ก็มาอีกเอาฆ่าตัดคอมสเสร็จพวกนี้สําเร็จอาจารย์เสียนกมันนั่งบนถังเสร็จทั้งสี่คนเจ้าในเอ่ยก่อนว่านี่ใครจะเป็นคนฆ่ามโหสถกัน อาจารย์นันสางก็ตอบว่าก็ท่านอาจารย์นั่นแหละเป็นคนฆ่ามันจะสมควรจริงจะสมควรเพราะว่าได้รับพระแสงอาญาสิทธิ์มาแล้วอาจารย์เซยนก็รับว่าตกลงตกลงพรุ่งนี้ฉันจัดการเองพวาเจ้ามาหสดเข้าวมาตัวเลยฟันคอพับให้ขายกระเด็นไปเลย แล้วก็ถามอาจารย์นังสามว่าเรื่องที่ได้กราบทูลแก้ปัญหาเกี่ยวกวับความลับว่าควรเปิดเผยแก่ใ,ใครแต่แล้าคนก็ทูลกันว่าควรบอกแก่คนนั่นคนนั้นที่ทูลไปแล้วนะการที่ทูลไปเช่นนั้นก็เพราะเกิดแก่ตนเองมาก่อนหรือว่าได้ยินได้ฟังมาจากใครก่อน ในหมายความว่าเขาบอกความรับคนนั้นบอกควรบอกแกพ่อแกแม่คนนั้นควรบอกแกลูกคนบอกแกเพื่อนไอ้ที่ทุนมาอย่างเนี้ยความรับประเภทนี้เนี่ยเคยบอกกันมาก่อนหรือว่าเป็นการแซงเสกสรรแกล้งกล่าวแกล้งกล่าวทุนให้บราชาเพื่อจะได้ไว้วางใจตนอาจารย์นันสามก็ย้อนถามอาจารย์เสนอกว่า อาจารย์เคยทำมาแล้วหรือได้เห็นได้ฟังมาจากใครล่ะอาจารย์เซโนก,ก็บอกว่าเราเป็นผู้ทำเองอาจารย์นั้นสามก็บอกว่าขออาจารย์โปรดเล่าให้ฟังที่มันเป็นยังไงอาจารย์เซโนก,ก็คุยต่อไปว่าความรับที่เราจะเล่านี่นะถ้าพระราชาทรงทราบชีวิตของเราก็ดับแน่ อาจารย์นางสามยังกล่าวว่านี่อาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเรามันพูดเดียวกันที่นี่มีแต่เราสามคนเท่านั้นสี่คนไม่มีคนอื่นจะมาล่วงรู้ความรับของพวกอาจารย์เพราะอาจารย์ได้ฉะนั้นถ้าอาจารย์ไม่ไว้ใจเรายัางไงเราร่วมเป็นร่วมตายกันนะ คราวนี้ถ้าจะพูดไปจริงๆก็เมืนเราคิดกบบระบฏคิดโคตรพระราชาจะฆ่าคนที่พระราชาส่งไววางพระราชาเดินไทยแล้วก็เป็นคนที่จะนำประเทศไปสู่ความเจริญแต่ละการเราทำความคราวนี้มันเป็นการฆ่าคนทั้งชาติแต่ด้ว่าไม่เป็นไรเพื่อความเป็นใหญ่ของเราใครมันจะจิบหายวันอะไรยังไงก็ช่างมัน ขอให้เราได้ดีก็แล้วกันดีไม่ดีกำนัดเลื่อผููไทยคำน,นี้ถ้าแต่นท่าได้เป็นรัฐมนตรีเนะี่ยไอ้เงินเดือนเล็กน้อยไม่มีความสําคัญไอ้เงินกินเปล่าสิใครเขาจะมาให้อรอยเซ็นอะไรแล้วก็คิดราคาร้อยล้านบางสองร้อยล้านบางสิบล้านมันยี่สิบล้านบ้างเซ็นวันวันนับไป้เงินเป็นล้านล้านเป็นสิบสิบล้าน แต่เงินเดือนไม่มีความสําคัญมันจะเสียหายยังไงช่างมันใครชิบหายไว้โปรยยังไงช่างมันเรารวยก็แล้วกันนี่คนประเภทนี้ลูกหลานจงอย่าคบนะถ้าเรามีผู้แทนรัศดรประเภทนี้เราไม่มีเลยดีกว่าแต่หาว่าบุคคลบนใดเขาเลือกไปเขาคิดว่าเขาจะเป็นแต่เพียงผู้แทนรัศดรเป็นตัวแทนโปรงชนชาวไทย เข้าไปควบคุมรัฐบาลไม่ทำอะไรผิดพลาดเลยเถิดไปแล้วก็ช่วยรัฐบาลแก้ไขความสุขความทุกข์ของประชาชนให้ประชาชนทั้งชาติมีความสุขไม่คิดว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีไม่คิดว่าจะเป็นเลขาธิการคิดอย่างเดียวเข้าไปให้ความคิดเห็นกับรัฐบาลแล้วควบคุมกิจการงานรัฐบาลที่ทำไปแล้วคนประเภทนี้คนเลือกเข้าไป ประเทศชาติของเราจะเจริญจะลืมว่าคนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีถ้าไม่รู้งานของกระทรวงก็เหมือนกับในเถื่อนเข้าเมืองถูกต้มถูกตุนเพราะไม่รู้กิจกายงานมาก่อนคุยเล่นต่อไปท่านเสนกเคาะถังข้าวแล้วพูดขึ้นลอยๆว่าโมโหสดแต่มันแอบอยู่ในถังนี้ไามหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจารย์สารยินบอกว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอาจารย์โมโ,โสตเป็นคนเมายศคงไม่เข้าไปนั่งในทังข้าหลวงนี่หรอกไอ้คนประเภทนี้มันบ้ายศเมายศไอ้ตัวเล็กนิดเดียมีศักดิ์สีีสูงมันก็พอเยอะพอหยองยกย่องตอนเองเ็ามีสภาพไม่ต่างกันรับไอ้อะไรจิ้งกาได้ทอง หรือว่า,มาแลมาแลงแมลงป่องที่มีเด็กในไปไหนก็ยัยชูหาสแสดงเด็กไหนว่าฉันนี่เด่นจะ้ะไอในถังข้าหลนี้ข้างในมันสัญญสุกับปรกมันไม่ไม,ไม่มันั่งตรงนี้หรอกอาจารย์จะคิดมากไปเลยถ้าอาจารย์เสนยนตกนีบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาละเราจะเล่าให้ฟังถ้าอาจารย์ทั้งสามเคยรู้จักหญิงแพทย์สยา คำว่ายิงแพทย์สยาเนี่ยกับยิงหาตัวที่สมัยนี้ที่เขาอินโนะที่ชื่อว่าวาสันตีในเมืองนี้บ้างไหมอาจารย์นสามบอกว่ารู้จักพอเคยย่องย่องแอบไปผ่อนคลายอารมณ์กับเธอเหมือนกันเนื่องโดยไอ้ที่บ้านนไม่เก่าเต็มทีรสชาติมันก็ไม่ดีแล้วการสัมผัสก็ไม่เป็นเรื่อง อีหนูว่าสันตีคนนี้หม่ก็มันเจ๋วจริงๆมันมีความเอลเออบอ,อิ่มมีความชุ่มชื่นไปสงเคราะห์เธอบ่อยๆเหมือนกันอาจารย์เซโนกินถามต่อไปว่าเดี๋ยวนี้ว่าสันตียังอยู่หรือว่าว่าสันตีหายไปไหนอาจารย์นางสามก็บอกว่าเอ๊ะหมนี้ย่องไปบ่อยๆแต่ไม่พบฮ ไม่รู้ว่าใครเอาไปท่างไหนนิมเวลาเมามันขึ้นมาจะย่องไปหาเธอเรื่องความทุกข์คลายความเครียดแต่ไม่พบเธอเนี่ยมันชักยุ่งยุ่งสมองเหมือนกันสมองปันๆท่านเสนกอาจารย์นี่นกล่าวว่าจะพบได้ยังไงนะอาจารย์เราได้ร่วมประเวณีกับสันติที่สวนต้นรังเสร็จแล้วเราก็ค่านางเสีย เอาเก็บเอาเครื่องบรรดับคนนางเขาว่าห่อผ้าไว้เดี๋ยวนี้ยังแขวนอยู่ที่ไม้ที่ทำเป็นเป็นเหมงาช้าในห้องเรียนของเราเพราะว่ายังไม่กล้าจะนำเอามาใช้ทั้งเครื่องนั้นก็เป็นของเก่าเราได้นำความลับนี้ไปบอกแกสหายคนหนึ่ง สหายคนนั้นก็ไม่ได้บอกแใครเลยดังนี้แหละเราจึงควรบอกความลับแก่สหายอาจารย์ปุกุสะเรื่องของท่านหลับเป็นยังไงนาะยต้องเล่าให้ฟังทีนี่เราเปิดเผยเรื่องของเราแล้วนะว่าเราเอยความลับที่ควรบอกกับสหายที่ดีอาจารย์ปุกุศสะที่นี้กล่าวว่าข้าว่าเจ้าเป็นโรคเรื้อนที่ขา ขราเจ้าไม่เคยบอกใครให้รู้เลยนอกจากน้องชายข้าพเจ้าเท่านั้นฉะนั้นข้าพเจ้าเวลาที่ข้าพเจ้าชำระแผลทายาเอาผ้าพันมามิชิตพระราชาเมื่อทรงพระเยาว์เคยบันทมที่ขาข้าพเจ้าบ่อยๆบัดนี้ถ้าทรงทราบว่าข้าพเจ้าเป็นโรคเรื้อนชีวิตข้าพเจ้าก็คงจะไม่มีแน่ ทวาเจ้าจึงเรากราบทูลว่าความลับคนเปิดเผยกันน้องชายเท่านั้นเพราะว่าไม่ทําให้บุคคลอื่นล่งเร่องรู้ต่อไปอีกถ้าอาจารย์เสนนกจะถามถ้าอาจารย์กามินแบาถ้าอาจารย์กามินไหมที่พี่เคยบอกว่าความลับคนบอกใครเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังที อาจารย์กามีก็กล่าวว่าวันหนึ่งเป็นวันอโบสถแรงสิบห้าคำมียักษ์ชื่อว่านรเทพมาสิงขวเจ้าขวเจ้าร้องเหมือนสุนัขบ้า้ขวเจ้าบอกกับบดบดก็รู้ว่าขวเจ้าถูกยักษ์สิงจึงให้เป็นนอนในห้อง แล้วก็ปิดประตูแล้วหาดนตรีมาประคมหน้าประตูว่รายจะกรบเสียงข้าวเจ้าด้วยเหตุน,นี้แหละข้าวเจ้าจึงควรต้องบอกว่าสิ้นชื่อว่าความลับคนบอกกับความลับนั้นแก่บ,บุตรเพราะไม่มีวันที่จะแพร่พลายไปให้คนอื่นได้ถ้าอาจารย์เสนนกจึงถามถ้าอาจารย์เทวินว่าถ้าอาจารย์ ที่ท้กราบทูลพระราชาไปอย่างนั้นเรื่องราวเป็นไงท้องเล่าให้ฟังบางทีถ้าอาจารย์ีวินเจเนราว่เข้าไปเจ้านำแก้วมณีที่เป็นสิบิางคนอันเป็นของหลวงมาขัดแล้วก็ลักแก้วมณีที่เป็นบางคลนั้นมอบให้แก่มารดามารดาปกปิดไม่ยอมให้ใครรู้พอถึงวเวลาจะเข้าเฝ้าพระราชา มารดาก็นำแก้วมงคลมณีแม่นนมข้าวเจ้ามงคลมณีนี้เมื่อเมื่อไปอยู่กับใครก็ทําทให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่คนนั้นดังนั้นเมื่อข้าพเจ้าไปฝ้าพระราชาพระราชาจึงได้โปรดแปลงข้าวเจ้าเป็นพิเศษได้พระาย,ยาไทยครั้งละแปกคหาปณะบ้างสิบหกสิบหกคหาปณะบ้าง บางครั้งก็ได้ถึงหกสิบหันนะให้แกข้าพเจ้าทุกวันราชาทรงทราบอนุภาพของทรงทราบอนุภาพของมณีมงคลน,นี้ข้าพเจ้าก็จะต้องตายแน่หมายความว่าถ้าพระราชาเนี่ยถ้ารู้ว่าข้าพเจ้าขโมยของนี้ไปข้าพเจ้าตายยังไม่ต้องสงสัย ในเหตุนี้เข้าไเจ้าจึงกล่าวว่าความลับนี่ควรจะบอกกับมารดาแล้วก็บอกมาแล้วด้ดยเสร็จมรนดาลูกหลานที่รักพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่านัตติโลกเกลโหนามะขึ้นชื่อว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาจารย์ทั้งสี่นี่แต่ละคนก็เป็นคนระยำทั้งนั้น แต่ว่าข้างหน้าดีข้างหลังเสียข้างหน้าต่อหน้าประชาชนตอหน้าพระราชาทํามันว่าฉันเป็นบนัณฑิตแต่เนื้อแท้จริงๆความคิดของเจ้าบนนี้ก็คือผ่าน่ันดานหยาบจินได้กล่าวว่าอัจารย์หลวงปู่บอกแล้วไอ้เท่าทั้งสี่นั่นมันสารพัดพ,พิษมันมีพิษทุกอย่างไม่ได้ได้เด,ดลฟมันก็เอาได้กลมันได้เด้มนมันเอาไดรกถา เวลานี้มันมาเปิดความรับเพื่อความจริงแล้วคนนงศีนี้ก็เป็นโจรในพระราชสำนักตัวเองไม่ใช่เป็นคนดีมนไม่ได้มีความซื่อสัตย์สุจริตฉะนั้นเขามดาลูกหลานทุกคนการจะคบมิตรการจะรับฟังอะไรใครเนะี่ยอย่าเชื่อแต่วาจาที่เขาชี้เหตุชี้ผลจงดูประวัติศาสตร์ของชาติไทยถ้าจะาพอะมงไทยนะ ว่าเราปกครองกันมาอย่างไงมันมีความสุขแต่เขาบอกว่ารัฐที่อื่นดีก็ไปดูยวนเขมรแล้วกลาวเวลานี้คนยวนคนเขมรกันลาวนดะอยู่ไม่ได้หนีมาเมืองไทยบ้างหนีไปต่างประเทศหนีไปญี่ปุ่นมีหลายร้อยหลายพันคนที่เรือจมตายเพราะหนีทุกในประเทศตอนนี้เอ้การปก,ปกครองรแบบประเภทททาดแบบนี้ เขาจะชี้เหตุชี้ผลว่าคนมันต้องเท่ากันจะจนเท่ากันจะรวยเท่ากันอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้คนมีกิเลสเอาฟังเรื่องราวของมโหสถต่อไปโมโหสถแอบอยู่ในทังข้าใบใหญ่นั้นได้ยินถ้อยคำคออาจารย์ทั้งสี่โดยละเอียดที่ได้จดจำไว้จำด้วยแล้วก็จดด้วย จ้าจำเฉยๆมันทีมจะลืมกพจดไว้อยาละเอียดอาจารย์นั้งสี่ต่างฝ่ายต่างก็เปิดเผยความรับพงกันเลยกันจนหมดสิ้นแล้วต่างก็กำชับกันว่าน,นี่อย่าได้นำความรับอันนี้ไปแพร่พลายกับใครแปรอ่ขาดนะแล้วก็เตือนเรื่องที่จะเข้าโมบจะเข้ามโหสถ ว่าอาจารย์อย่าลืมนะวันพรุ่งนี้แต่อตอนเช้าเมื่อต่างคนต่างไปที่พระราชฐานเราไปกันในเช้านะไปก่อนทนบนมโหสดจะเข้าไปเม,ะมะื่อมโหสถจะผ่านประตูเข้าไปฟันคอชับเดียวตายเม,ะมะื่อมโหสถตายใครจะจับเราเพราะพระแสงอาญาสิทธิมอบมาให้เรา เรามีสิทธิ์จะฆ่าคนได้ก่อนกราบทูลแต่ว่านี่เป็นพระราชประสงค์ของพระราชาเรามีอำนาจเต็มที่ใครเข้ามาขัดขวางฟันคอยขาดกระเด็นไปเรานี่ใหญ่แล้วเราข่ามโมโหสดสิ้นได้แล้วความยิ่งใหญ่จะมีแก่เราเมื่อต่างคนต่างเข้าใจกัดีแล้วก็ต่างคนต่างลากลับไปมาตอนนี้คนติดตามข้ามโมโหสด ให้จันทร์สี่กลับไปแล้วจะได้ช่วยกันยกทางข้าวใบใหญ่ให้มโหสถออกมามโหสถกลับมาถึงบ้านอาบน้ําแต่งตัวบริโภคอาหารเสร็จแล้วก่อนจะเข้านอนได้สั่งคุณเฝ้าประตูว่าถ้ามีคนมาจากพระราชวังมาหาเราให้รีบมาบอกโดยไวม่าสั่งเสร็จแล้วก็เข้านอน นี่ถ้าลูหลานที่รักโดยการอย่างนี้บ้างก็น่าก็จะนอนไม่หลับแต่ดูฟังเรื่องราวของมโหสถต่อไปสำหรับพระเจ้าวิเทหราชขณะที่เข้าบรรทมก็ทรงระลึกนึกถึงคุณของมโหสถว่ามโหสถบัณฑิตรับราชการมาตั้งแต่อายุยังเจ็ดปี ไม่เคยทำความเสื่อมเสียกับเราแม้แต่น,น้อยได้ทำแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดมาเมื่อครั้งเทวด,ดาถามปัญหาถ้าเราไม่ได้มโหสถเราก็คงตายวันนี้เรามอบเพละาระยาสิทธิ์ให้แกเสียนกไปข่าโวมโหสถเอ็นเช้าว,วันตอนเช้าว,วันพรุ่งนี้เราหลงเชื่อถ้อยคำยุโยงข้ออาจารย์ทั้งสี่ เรามารู้สึกตัวว่าได้ทําสิ่งที่แฝงไม่ควรกระทาสิ่งที่ไม่สมควรเราไม่รู้จักคุณของมอโหสดแต่วันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นไหมวันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นหน้าโอโหสดอีกทรงลำพึงดังนี้แล้วก็เศร้าโศกจนพระเศทงเงือนไหลโสมกาย สำหรับนะนเอามพรเทวีทอดพระเนตรที่นาการของพระสวามีดังนั้นจึงได้ดำริว่าเราได้ทำผิดอะไรหรือจึงทำให้พระราชสวามีทรงบันทมไม่หลับเรื่องนอนเงินไหลหรือว่าพระราชสวามีมีเรื่องราวคุณพระไทยอย่างไรเกิดขึ้นแก่พระองค์ดำริจังนี้แล้จึงได้กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระราชสวามีพระองค์ทรงมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือพระเจ้าค่ะจึงดูเศร้าหมองไม่ผ่อใสหรือว่าหม่อมฉันทําผิดอะไรให้เป็นที่ไม่พอพระใจพระไทยของพระองค์พระเจ้าค่าพะพระเจ้าวิเทราชจึงได้ทรงตรัสว่าความในใจของเรามีอยู่น้องรัก แต่ถ้ว่าไม่ใช่เพราะเธอทำความผิดเราเองเป็นผู้คิดผิดและเราเป็นผู้ผิดเองพระนาวทมพรนี้กราบทูลถามว่าพระองค์ทำผิดอะไรพะเยาค่ะพระราชาทึงนได้ตรัสว่าเมื่อตอนกลางวันวันนี้เราสั่งบัณฑิตทั้งสี่คนให้ข้ามาโหสถในวันพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าบัณฑิตทั้งสี่ได้มาแจ้ง เรื่องมโหสถคิดขบถตัวเราเราเชื่อทันทีโดยไม่ได้สอบสวนข้อเท็จจริงไอ้ความคิดเรื่องนี้มันเลวจริงๆเราคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็เลยไม่สบายใจเป็นน้ว่าพระนางอุทุมพรเทวีพอทราบเรื่องก็ทรงโทรมนัดเสียใจด้วยความรักและความสงสารมโหสถที่ยโสคา พระน,นางดำริอุบายได้อย่างหนึ่งคือว่าเมื่อพระราชาบรรทมหลับจะส่งข่าวไปให้มโหสถทราบเรื่องแล้วพระน,นางก็ทูปลปลอบให้พระราชาบรรทมและทรงทรงบรรเทาความเศร้าโศกค,ความกวลกระวายพระไทยเมื่อทรงคิดอะไรให้มากเกินไปเมื่อทรง แต่ว่าเมื่อทรงสั่งให้ประหารชีวิตผู้คิดร้ายเช่นหมอสดก็เป็นการสมควรพระราชาก็ทรงบรรเทาความมิตกตกลงไปและวก็บรรทมหลับอรบ,บันดาลกูกหลานที่รักในเมื่อพระราชาท่านหลับหลับไปเสแลเนี่ยคนหลับมันก็นอนฝันหรือไม่ฝันเนี่ยหลวงปู่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่จะฝันแล้วไม่ฝันก็ช่างท่านมองดูเวลามันก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็าต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมอมงคลสมบูรณ์ผลผลแก้วจงมีแดบรรดาลูกหลานที่รักดละบรรดา่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านพู้รับฟังสวัสดี